โบกมือลาอีกราย ณิชาไม่ต่อสัญญาช่องสามผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ แฮปปี้รับงานได้กว้างขึ้น วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โบกมือลาอีกรายสำหรับนางเอกสาว ณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวนิชที่ได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระอย่างเต็มตัวแล้วโดยณิชากล่าวว่าไม่ได้อยู่ช่องสามแล้วค่ะ หมดสัญญามาน่าจะปีหนึ่งแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปเล่นที่อื่นค่ะ ก็มีรับหนังในปีที่ผ่านมาก็มีหนังซีรีส์ติดต่อมาเรื่อยๆ ค่ะ ไม่ได้ต่อสัญญามาจะครบหนึ่งปีแล้ว ส่วนสาเหตุที่ยังไม่มีงานละครกับช่องอื่น เพราะได้รับเล่นภาพยนตร์ไปสองเรื่องจึงยังทำให้ไม่ค่อยมีเวลารับเพิ่มแต่สำหรับละครเหมือนปีที่ผ่านมารับหนังไปแล้วสองเรื่องก็เลยไม่ได้มีเวลาจะรับเพิ่มแล้ว เพราะมันจะเยอะเกินจริงๆ ก็ชอบทั้งหนังและละครนะคะ แต่เหมือนโอกาสที่เข้ามามันลงตัวมากกว่าก็เลยได้รับหนังสองเรื่องกำลังเรียนรู้ในศาสตร์ภาพยนตร์อยู่ค่ะ ก็แฮปปี้นะคะ ตอนนี้ก็อาจจะรับงานได้กว้างขึ้น แต่เรื่องการทำงานรับงานต่างๆก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก หากมีโอกาสจะกลับไปร่วมงานกับช่องสามก็ยินดีค่ะ เราเป็นฟรีแลนซ์ก็ไปได้ทุกที่การเป็นฟรีแลนซ์ก็ดีตอนที่อยู่ช่องก็ดีเหมือนกัน แต่พอเป็นฟรีแลนซ์เราก็เหมือนต้องเลือกและตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองเยอะขึ้น ก็สนุกค่ะ กำลังค่อยๆเรียนรู้การเป็นฟรีแลนซ์ไปเรื่อยๆ เป็นเด็กใหม่ฝากตัวด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีผู้จัดการคนเดิมคอยดูคิวให้ค่ะถามว่าต้องฝึกเป็นสายคอนเทนต์ไหม หนูว่าต้องพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งมากกว่า เพราะเราก็รับอาชีพนักแสดงเป็นหลัก ก็คงต้องพัฒนาตัวเองตรงนั้นมากกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดจะเข้าสังกัดที่ไหนค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าหนูจะเบรกละครนะคะ แค่โอกาสที่ผ่านมาเป็นหนังที่เข้ามาก่อนเท่านั้นเอง เราเปิดกว้างทุกศาสตร์การแสดงก็ต้องไปแคสปกติค่ะมีได้บ้างไม่ได้บ้าง ทั่วไปส่วนโอกาสจะแสดงคู่พี่โน่ยังไม่มีเลย ลองติดต่อเข้ามาได้ค่ะ รับงานคู่ได้คือเราเป็นนักแสดงทั้งคู่ก็ดูที่บทเป็นหลักอยู่แล้ว ณัฐณิชาดังวัฒนาวนิช เกิดวันที่ สิบสอง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชื่อเล่นณิชาเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย อดีตนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ ณัฐณิชาดังวัฒนาวนิชเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรคนที่สองในบรรดาพี่น้องสามคนของจักราวุธและกฎชกร ณัฐนิชามีพี่ชายหนึ่งคนชื่อว่าวชิรวิทย์และมีน้องสาวอีกหนึ่งคนชื่อว่าปันธารีสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัยระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้าจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยก่อนจะย้ายเข้ากรุงเทพมหานครมาศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนศรีวิกรและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ ภาควิชาการสื่อสารแบรนด์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ